สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มาพ้อกันกับช่องปุ๊กลุก ลำเพลิน Official เดี๋ยวนี้เฮามาฮอดแล้ว สมุทรปราการ มื้อแลง
โอ้ย สมุทรสาคร
โอ้ สมุทรสาคร
อันปราการอันของพระเอกวัดไปตัวนั้น
สมุทรสาคร
ค่ะ
วัดบางปิ้ง เฮามาฮอดวัดบางปิ้งอยู่นี่ ห่างจากนี่ประมาณ
5 กิโลค่ะ
5 กิโล เรามาดู มาถึงห้องพัก อื้อหือ เหมือนโลกการ์ตูน เนี่ยฮะ อะไรนะ
ดิสนีย์แลนด์
ดิสนีย์แลนด์นะคะ ไปย่าย
ได้ยินเพิ่นเว้ามาว่าแต่ละห้องจะมีการ์ตูนแต่ละอย่าง
ใช่ แต่
จะบอกว่าเชิงดิสนีย์แลนด์ก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเนาะ แต่ว่าจะเป็นการ์ตูน
เจ้า
เราไปดูละห้อง ไปดูของห้องคุณแม่ก่อนนะคะว่าจะเป็นอะไร
ได้เลย
ไปลุ้นกัน เป็นเพิ่นว่าน่ารักค่ะนะ
500 บาท
ใครได้แบบไหนแสดงว่าดวงเป็นแบบนั้น
มันจะบ่คือกันบ่
บ่รู้คือกัน
ไปว่าลุ้นเบิ่งพี่น้อง <laughs> ว้าว กูสิกล้านอนบ่ล่ะสู
แม่เจ้านอนได้ยังหัวหนึ่งคือเขาเด้อ
แม่ กูจะหัวเด้อ กูยังสิแตก โอ้โห นี่คือบางทีเนาะนี่เนาะ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก ไอ้จีบ่กันฝันว่าก็ได้โหนต้นไม้อยู่เบิดคืนจริง
ได้สร้างพร้อม เจ้าเฮ็ดท่าคือซาซานเนี่ย ลองเฮ็ดท่าคือซาซานนี่ เฮ็ดจั่งใด แม่ มันบ่คือทาซานวะ เคยว่าคือ
คือสร้างโหน
บ่นี่แม่ คือนั่งอยู่นี่แม่ พี่น้อง
โอ้ย กูเมื่อย ไปดูห้องเธอดีกว่า
เดี๋ยวเบิ่งรูป เบิ่งรูปให้มันชัดก่อนนี่
นี่แหละ ข้อยสินอนนำอ้ายเหียนแล้ว
เบ้อ แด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 
โอ้ย กูเมื่อย ว่าแต่เคยพ้อเคยเห็นนี่แหละ แต่พัดผักมา นี่งาใหม่ เห็นบ่ มาดูห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำปกติ
ปกติ อ๋อ คือบ่มีอ่างอาบน้ำอยู่ญี่ปุ่นปะ ญี่ปุ่นมีอ่างอาบน้ำ
จะสิอ่างหยัง อาบธรรมดาเลยนะ
อย่าอ่างอาบน้ำญี่ปุ่นอยู่ข้างเฮียน
บ้านกระจกเนี่ย จกบานอยู่ อุ้ย แม่ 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 มีหม่องเปิดไฟ จะไปเปิดมันก็ได้ มันก็ได้ มันเป็นจังได๋
อันนี้ยังสูง
ไหนเร็ว เปิดไป เสียบปลั๊กไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันจะเป็นแสงไฟเทิงๆ หรือเปล่า
อันนี้ปลา อันนี้อะไร ปรับช่อง
ไปเบิ่งปลั๊กเสียบปลั๊กไป
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะเธอ
ข่อยว่ามันเป็นไฟแล้วก็เป็นว้าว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 แหม อารมณ์แบบโหนสลิงแหม
ยังไงก็ไม่รู้อะ
แสงสว่างเขาบอก
อันนี้บอกว่าแสงสว่าง ไฟกลางห้อง อุ้ย
แม่แม่แม่
นี่ มีปรับแสง ปรับเสียงด้วยอ่ะ มันสงสัยมันจะมีเสียง
นั่นแหละ เจ้าลองเปิดเบิ่งกันหน่อย
นี่ไฟแมบๆ อยู่ เสียงอะไรอะ
บ่ได้นอนดอกข่อยว่าคืนนี้เล่นอยู่เบิดมื้อเบิดคืนดอกบัดนี้
ไปดูห้องเธอดีกว่า
ไป
กูเหนื่อย
ยัง
มา ไปเลย อีกานอนมาเปียกมัน อื้อหือ บุ้ย ค้างคาว ค้างคาวหรือชั่วคราว แล้วห้องเธอทำไมเย็นจังอ่ะ
อ๋อ เจ้าก็เย็นเหมือนกัน
แล้วมันต้องเปิดไฟตรงนี้ไหม
มันจะโดนกัดคอไหมเนี่ย ค้างคาว
โอ้ คักเถอะวะ อุ้ย ปั่นเธอกะนอนบ่นี้
บ่ ข่อยก็อยาก มันก็มีหอดเลือดอยู่ปาก นั่น มันสิกินข่อยบ่
เรารอกระดอก ในห้องเธอตรงลุก
ข่อยย้านแท้
ไม่มีอะไรเลย
หมอพี่ดิบนี่ แมวเจ้ามันจะนอนบ่อีก
เปลี่ยนบ่ ถือว่าเรามาเล่นเมืองตุ๊กตา
แต่ย้านอีหลีว่ะ มันบ่ได้น่ารัก
แต่ว่าฉันมักแบบนี้แหละ
เปลี่ยน
ตัวเอง เปลี่ยนก็ได้ ไม่เป็นไร
ย้านนะ
มันสิไปนอนนำทาซานแม่นบ่
มันสิไปนอนนำทาซานดอก แต่ย้าน
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิได้นอนบ่เตียง มื้อนี้หัวบ่ทันได้เซาอยู่ กูเมื่อยเด้อ
มันจะมีสีเขียวอันนี้เนาะ สบายตา อันนี้สีดำเบิดทุกซอกทุกซอย อันนี้ยังว่าคือพอก็ยังแค่โรงเรียนอนุบาลอยู่แถวบ้าน
แม่นบ่ โรงเรียน ป.1 ป.2
แม่น น่ารัก
อนุบาลไพโรจน์ โอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้า
เอา เจ้าว่าผ้าเช็ดตัวไปเต็ม นี่ผ้าห่มแม่ นี่เช็ดตัวแม่ เออ จะไปเอาอยู่ ไป
เออ ยัง ไป
เดี๋ยวก่อนเลย
เจ้าก็เอิ้นแฟน เอิ้นแฟนมานอนนำตั๊ว เอาพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์
มื้ออื่นก็บ่อยากให้ย่านเลย เหลือเหลือที่ปาก
มื้อแลงเจ้าอย่ากัดคอข่อยเด้ออ้ายเด้อ นี่อะไรเนี่ย
เป็นขาบ เป็นขาบ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม มีของปัน
ย่าน
ฮะ
ตาแดงมองๆ อยู่นี่
เสร็จละ
เอาไปกันเด้อ
สู้กูก็คือย่านแต่วัน
จะอยู่กล้าอยู่บ่เอา
กล้า อาจจะมักแนวจั่งซี้ก็ได้ สิมาย่านนี่หยัง แล้วสิเอากระเป๋าฉันยังไงมัน
แม่ จำได้ว่าที่เฮาไปปีนฟุตบาท
มันแตกดิ
แตกคักแตกแน่ แต่ว่าขับรถไปทางซ้ายบ่
เอาพี่น้อง ฮอดที่พักแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแม่ อสม. นั่นอยู่ได้อยู่แล้วนะครับ
เราชินกับการเจออะไรแบบนี้แล้ว มีห้องแบบนี้
แบบนี้มีอีกบ่ โอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้า
เอาไปเล่นเด้อ
จ้ะ ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีจ้า